สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยค่ะก็ดำเนินงานโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะวันนี้ดิฉันวรวรรณ์ ทิพย์วารีรมย์รับผิดชอบเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะกับอาจารย์ณัฐนิชขันหลวงค่ะท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการพยาบาลอนามัยชุมชนนะคะวันนี้ค่ะอาจารย์นะคะเตรียมเรื่องของการจัดบ้านเพื่อผู้สูงอายุมาคุยกับเราค่ะอาจารย์คะ มันมีความสำคัญยังไงบ้างคะอาจารย์เราต้องจัดบ้านให้ผู้สูงอายุอะค่ะ
ค่ะก็เนื่องจากว่าผู้สูงอายุนะคะเป็นวัยแห่งความเสื่อมนะคะอาจจะพบปัญหาเรื่องของตามองไม่ชัดเจนนะคะหูไม่ค่อยได้ยินปวดข้อปวดสะโพกนะคะซึ่งอาการเหล่านี้นะคะเป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะที่อาจจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะคะพลัดตกหกล้มได้นะคะซึ่งอุบัติเหตุเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเกิดภายในบ้านของผู้สูงอายุเองนะคะเราจึงแนะนำเรื่องของการจัดบ้านเพื่อป้องกันอุบัติเหตุเหล่านี้ค่ะ
อืมอืมอืม อืม ค่ะงั้นพูดเรื่องเลยนะคะจัดบ้านอย่างเงี้ยห้องที่สำคัญคือห้องน้ำกับห้องนอนเนาะ
ใช่ค่ะ
สำคัญมากงี้เราต้องจัดยังไงบ้างคะสองห้องเนี้ย
ค่ะอย่างแรกมาดูที่ห้องน้ำกันก่อนเลยนะคะห้องน้ำค่ะไม่ควรไกลจากห้องนอนมากนะคะเนื่องจากผู้สูงอายุบางคนนะคะมีปัญหาเรื่องของการกลั้นปัสสาวะค่ะกลั้นปัสสาวะไม่ค่อยได้ในตอนกลางคืนนะคะต้องลุกมาเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะคะก็ควรจะมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆห้องนอนไปเลยนะคะ
อืม อืม
อย่างที่สองนะคะควรมีขนาดของห้องน้ำไม่กว้างและไม่แคบเกินไปค่ะขนาดที่เหมาะสมนะคะประมาณ 1.65 ถึง 2.75 เมตรนะคะหรือผู้สูงอายุที่นั่งรถเข็นนะคะสามารถกลับรถเข็นกลับตัวได้นะคะ3นะคะควรมีราวจับนะคะจากภายนอกห้องน้ำเข้าไปในห้องน้ำนะคะและที่สำคัญค่ะที่โถส้วมนะคะควรจะมีราวจับด้วยนะคะเพื่อที่จะพยุงตัวลุกนั่งโถส้วมได้นะคะ
อืมอืม อืม อืม
4นะคะห้องน้ำนะคะควรมีระดับเดียวกับพื้นภายนอกนะคะ
อืม
ซึ่งป้องกันการสะดุดล้มของผู้สูงอายุเองนะคะ5ค่ะพื้นห้องน้ำไม่ควรใช้วัสดุที่เป็นวัสดุลื่นนะคะแยกส่วนโซนแห้งโซนเปียกอย่างชัดเจนนะคะควร6นะคะควรมีที่สำหรับนั่งอาบน้ำนะคะ7โถส้วมก็ควรเป็นแบบนั่งราบนะคะและควรติดตั้งฝักบัวแทนการตักอาบค่ะ
อืม อืม
8นะคะช่องประตูควรมีขนาดกว้างไม่น้อยกว่า90เซนติเมตรนะคะและลูกบิดนะคะไม่แนะนำใช้เป็นลูกบิดนะคะควรจะใช้เป็นคันโยกแทนและสามารถปลดล็อกจากด้านนอกมาได้นะคะกรณีที่เกิดอุบัติเหตุภายในห้องน้ำนะคะจะได้เข้าไปช่วยได้ทันนะคะ
อ๋อ อืม อืม
และ 9 นะคะ ควรมีสัญญาณฉุกเฉินค่ะ ข้อ 10 นะคะ สีของผนังควรตัดกับสีสุขภัณฑ์นะคะเนื่องจากว่าผู้สูงอายุอาจจะมีปัญหาเรื่องการ
อืมอืม อ
ตามองไม่ชัดเจนเนี่ยค่ะ
ืม
เขาก็จะได้มองเห็นชัดเจนมากขึ้นค่ะ
อืมห้องที่สำคัญอย่างหนึ่งห้องนอน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
จัดยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ห้องนอนก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ เตียงนอนนะคะของผู้สูงอายุนะคะ ระดับเตียงเนี่ยไม่ควรสูงมากเกินไปนะคะ ระดับที่เหมาะสมเนี่ยก็จะอยู่ที่ว่าผู้สูงอายุนั่งขอบเตียงแล้วเท้าเนี่ยเขาสัมผัสกับพื้นนะคะ หรืออาจจะสูงประมาณ
อืม
45-50 เซนติเมตรค่ะ นอกจากนั้นนะคะบริเวณหัวเตียงนะคะ
อืมอืม
ควรจะมีโต๊ะข้างเตียงค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถเอื้อมหยิบจับอุปกรณ์ที่สำคัญนะคะ อย่างเช่นไฟฉายนะคะ
อืม อืม
ยาทานโรคน้ำอะไรนะคะ ที่วางไว้หัวเตียงนะคะ
อืมอืม
ส่วนอย่างที่2นะคะ แสงสว่างในห้องนอนก็ควรจะแสงสว่างเพียงพอค่ะ ควรจะมีสวิตช์ไฟที่หัวเตียงเลยนะคะ
อืม
แล้วก็สวิตช์ไฟเนี่ยควรจะเป็นแบบเรืองแสงนะคะ ผู้สูงอายุสามารถมองเห็นและเอื้อมไปเปิดเองได้นะคะ
อืมอืม
แล้วก็ควรมีการจัดวางของในตู้เสื้อผ้านะคะ ไม่ควรวางสูงไป แล้วก็ไม่ควรวางต่ำไปนะคะ สูงไปผู้สูงอายุก็ต้องยืดตัวนะคะ ถ้าต่ำไปเนี่ยก็ต้องก้มตัวนะคะ และสุดท้ายค่ะ ไม่ควรมีของที่ไม่จำเป็นค่ะ วางในห้องนอนด้วยค่ะ
ยังไงคะที่ไม่จำเป็น
ก็อย่างอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้ค่ะ ห้องนอนก็ควรจะเป็น มีแค่เตียง แล้วก็โต๊ะข้างเตียงค่ะ
อืม อืมอืมค่ะนี้สุดท้ายนะห้องนั่งเล่นค่ะอาจารย์
ค่ะ ห้องนั่งเล่นก็ถือเป็นแหล่งพักผ่อนจิตใจของผู้สูงอายุนะคะ ก็ไม่ควรมีสิ่งกีดขวางวางทางเดินนะคะ เพราะป้องกันการหกล้มนะคะ นอกจากนี้สายไฟค่ะ ก็ระวังเรื่องของการวางสายไฟไฟพาดผ่านพื้นนะคะ บางทีผู้สูงอายุเขาอาจจะสะดุดล้มได้นะคะ
อืม อืม
ส่วนเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็เลือกเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีความโค้งมนนะคะ
อืม
แล้วก็เก้าอี้ที่จะเลือกควรเป็นมีพนักพิงนะคะ แล้วก็มีที่จับวางแขนนะคะ เนื่องจากว่าเวลาลุกนั่งเนี่ยเขาสามารถพยุงขึ้นได้ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะรายการรักไม่รู้โรยค่ะก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ณัฐนิชขันหลวงนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในสัปดาห์นี้ค่ะถ้ามีโอกาสเราจะเชิญอาจารย์มาอีกนะคะก็ถ้าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมีข้อสงสัยนะคะก็ส่งข้อความไปเลยค่ะทาง Facebook นะคะสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะวันนี้นะคะดิฉันนะแล้วก็ทีมงานก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยค่ะพบกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ